สวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับใครเป็นติ่งเมสซี่คือเพื่อนกันนะครับโอเควันนี้เราจะมาพูดหลังเกมเซงเอเตียนเปิดบ้านพบปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับวันนี้เป็นวันสุดพิเศษของผมเลยเพราะว่าผมรู้สึกดีมากที่เมสซี่ทำแฮตทริก ได้ถึงแม้จะเป็นแอสซิสต์ก็ตามนะครับแต่การแอสซิสต์ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากถูกไหมครับวันนี้นะครับเหมือนพอสได้เปิดใจฟังพวกเราแล้วนะครับที่จับเมสซี่ไปยืนตรงกลางไหนๆพูดถึงตรงนี้แล้วเราไปดูที่ line up กันเลยดีกว่านะครับ line up ในวันนี้นะครับเราจัดเป็นแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สาม แล้วแต่ใครจะมองนะครับแต่ส่วนตัวผมจะเล่นในเกมไงมันก็แนวนี้มันจะกลายเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูของเราก็จะเป็นดอนนารุมม่านะครับส่วน back four ของเราก็จะมีแบ็กซ้ายเป็นเบอร์นาร์ดนะครับแบ็กขวาเป็นฮาคิมี่นะครับแล้วก็กองหลังของเราสองตัวก็จะมี ramos กับมาควินยอสนะครับซึ่งเป็นนัดแรกนัดประเดิมสนามของ ramos เลยนะครับส่วนกองกลางตัวรับของเราทั้งสองคนก็จะมีลิซ่าคานาเกนะครับแล้วก็ดานิโลนะครับกองหน้าสี่ตัวของเราก็จะมีเนย์มาร์เอ็มบัปเป้ดีมาเรียแล้วก็เมสซี่นะครับซึ่งวันนี้เมสซี่ได้รับบทบาทมายืนตรงกลางแล้วนะครับสักทีครับที่พอสจับเมสซี่มายืนตรงกลางนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่รูปเกมกันเลย
ก็
รูปเกมของเราในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่น่าประทับใจมากนะครับเรามีลูกล้ำหน้าไปเนี่ยทั้งหมดทั้งเกมเลยนะห้าครั้งล้ำหน้าถ้าไม่ล้ำหน้านี่เราก็อาจจะได้ประตูไปหนึ่งลูกลูกลูกแรกก็คือตอนที่เมสซี่ส่งให้ทางเนย์มาร์เนาะว่าเนย์มาร์ดันล้ำหน้าวันนี้รูปเกมเราถือว่าดีมากเรายิงไปสิบห้าลูกเลยนะครับยิงเข้ากรอบไปแปดแล้วได้มาเป็นสามประตูเนาะการครองบอลของเรานี่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทั้งเกมถือว่าเยอะมากแล้วการส่งบอลคือเจ็ดร้อยยี่สิบครั้งนะครับถือว่าเยอะเลยการแม่นยำในการส่งบอลเก้าสิบเอ็ดครั้งเราทำฟาวล์ไปสิบใบเหลืองหนึ่งนะครับเตะมุมไปห้าครั้งสถิติโดยรวมนะครับวันนี้ก็ทางฝั่งเซเตียนก็ตามสภาพนะครับเพราะว่าเซเตียนเนี่ยเขาเป็นทีมที่อยู่อันดับที่ยี่สิบของตารางเลยก็ยิงไปแปดลูกเข้ากรอบสี่แต่ก็เป็นประตูไปหนึ่งนะครับการครอบครองบอลของเขาก็อาจจะไม่ได้ต่อบอลอะไรกันมากก็เน้นสวนก็ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับการส่งบอลสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครั้งเองแล้วก็ความแม่นยำในการส่งบอลก็แปดสิบทำฟาวล์ของเราโอ้โหฟาวล์แต่ละดอกฟาวล์ครั้งแรกเนย์มาร์แบบว่าที่ผมเห็นที่เนย์มาร์กิ้งหมุนน่ะหมุนตลบเลยแบบหลายตลบเลยนะครับแล้วก็มีใบเหลืองไปสามแล้วก็โดนใบแดงไปหนึ่งเขาก็มีจังหวะล้ำหน้าหนึ่งด้วยนะครับก็มีหลังจากนั้นก็จะมีเหตุการณ์ทางฝั่งเซเตียนขึ้นนำตอนแรกก็เช็ค วี เอ อาร์ คิดว่าอาจจะมีตำแหน่งการล้ำหน้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็สุดท้ายพอเช็คมาก็ไม่ล้ำหน้าก็ได้ประตูไปนะครับ กองหลังของเซเตียนนะครับโดนใบแดงไปนาทีที่สี่สิบห้าเนาะเป็นใบเหลืองที่สองหรือใบแดงนะจำไม่อ่าน่าจะโดนใบแดงเลยเนาะไดเรกเลยเป็นใบใบแดงจังหวะเอ็มบัปเป้เนาะที่เอ็มบัปเป้หลุดเข้าไปแล้วเขาก็ไปสกัดก็โดนใบแดงไปนะครับมาตีเสมอในก่อนพักครึ่งนะครับนิดเดียวเองก่อนพักครึ่งคือเมสซี่นะครับได้ฟรีคิกแล้วเปิดไปมาควินยอสก็มงแปลกๆแล้วเข้าประตูไปก็เป็น ลูกโชคดีแล้วกันนะ ผมมองว่าเป็นลูกโชคดีเนาะเป็นการเปิดแอสซิสต์แรกของเลโอเนลเมสซี่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มาได้ลูกที่สองนะครับ ลูกที่สองจากอังเคลดิมาเรียเนาะเป็นจังหวะที่ต่อบอลกันอยู่หน้าปากประตูของฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วเมสซี่แบบเลี้ยงชับชับชับแบบตามสไตล์เขาแล้วเขาก็แล้วก็ทางเมสซี่ก็คือไซโป้มาทางดิมาเรียดิมาเรียโอ้โหจังหวะยืนนี่คือแบบคือยืนคิดเลขได้เลยอะแล้วก็ค่อยยิงปั่นแบบสวยเลยเข้าประตูไปนะครับ แล้วมาได้ลูกสุดท้ายนาทีที่เก้าสิบบวกหนึ่งเนาะ <laughs> เป็นช่วงท้ายเกมแล้วคือเมสซี่นะครับเปิดไปได้เป็นการตัดเข้าไปทางปีกซ้ายเนาะก่อนหน้านั้นก็คือเนย์มาร์เจ็บโอ้ผมลืมพูดเลยพูดลืมได้ไงเนี่ยคือเนย์มาร์เจ็บข้อเท้าพลิกนะครับโอ้โหอาการบาดเจ็บน่าเป็นห่วงมากผมมองว่าน่าจะมีสักเดือนสองเดือนเลยนะ ใครที่เป็นแฟนคลับเนย์มาร์ก็ต้องให้กำลังใจเป็นพิเศษเนาะก็ให้กำลังใจขอให้หายไวๆแล้วกันนะครับเมสซี่ก็เหมือนเลี้ยงชิงชิงบอลกันไปแล้วเมสซี่ก็ไปทางซ้ายเนาะแล้วก็เปิดเข้ามามาควินยอสมงเข้าประตูไปจบเกมนะครับสามประตูต่อหนึ่งก็เป็นสามแอสซิสต์ของเลโอเนลเมสซี่ในนัดเดียวเลยเนาะก็คือเขาเรียกว่าแฮตทริกแอสซิสต์เนาะเออก็เป็นอะไรที่สุดยอดเลยนะครับเพราะว่ามันมีสถิติว่าเลโอเนลเมสซี่ทำได้ทั้งกับบาร์เซโลนาปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วก็ประเทศอาร์เจนตินาเนาะถือว่าเป็นคนแรกเลยที่ทำได้นะครับเออแล้วมาพูดกันถึง line up นิดหน่อยละกันเดี๋ยวเราย้อนกลับไปที่ line up ก่อนนะครับ คนสังเกตไหมว่าชักทีนะครับที่พอจับเลโอเนลเมสซี่มายืนตรงกลางผมคงคิดว่าอ่าเดี๋ยวผมจำลองสถานการณ์นะ เฮ้ยเมสซี่ พี่ว่านะ แกต้องไปยืนตรงกลางแล้วว่ะ พี่โดนแฟนคลับบ่นยับเลยเนี่ย พี่ให้แกไปยืนปีกขวาเนี่ย เฮ้ย เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเมสซี่วันนี้ไปยืนตรงกลางแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยววันนี้ทุกคนไม่ต้องทำอะไรมากเดี๋ยวให้เมสซี่เขาทำเองครับ <laughs> ผมเป็นเมสซี่คงแบบชักทีแล้วที่กูมายืนตรงนี้นะครับวันนี้ก็ตำแหน่งเลโอเนลเมสซี่ก็จะมายืนตรงกลางตรงนี้นะครับแล้วก็สลับไปทางปีกขวาด้วยเนาะ ตามสไตล์เขาแหละเขาก็จะถนัดไปทางขวาเพราะว่าเขาจะได้ตัดเข้ามายิงซ้ายอะไรเงี้ยแต่วันนี้พอเมสซี่ยืนตรงกลางครับทุกคนทุกคนน่าจะเห็นว่าเมสซี่เนี่ยทำอะไรได้บ้างเมสซี่สามารถถ้าวันนี้ทุกลูกที่ปารีสทำได้อะแบบที่เมสซี่ส่งให้แล้วเป็นประตูได้เมสซี่จะแอสซิสต์แบบประมาณหกครั้งเลยนะคือเมสเมสซี่จ่าย killer pass ได้สวยมากครับวันนี้ดีงามแบบไม่รู้จะดีงามไปไหนอ่ะคือดีมากนะครับแล้ววันนี้เอ่อผมไม่ค่อยอยากจะชมพอร์ตนะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าหนึ่งเซนเอเตียนเนี่ยเขาเป็นทีมที่อันดับที่ยี่สิบของตารางนะครับก็คืออันดับสุดท้ายอ่ะถ้าคุณทำได้ไม่ดีกับอันดับสุดท้ายเนี่ยผมว่าถ้าผมเป็นอ่าเจ้าของทีมเนี่ยผมก็ต้องมีเริ่มคิดแล้วนะว่ากูจะปลดพอร์ตดีไหมถูกไหมครับอ่าแล้วก็วันนี้ก็ขอชื่นชมมาควินยอส ramos แล้วก็ดิมาเรียนะ ชื่นชื่นชม ramos เพราะว่าเป็นนัดแรกแล้ว ramos ก็ทำได้ดีได้ดีพอสมควรนะครับแล้วก็ดิมาเรียทำประตูได้นะครับมาควินยอสก็ทำไปถึงสองประตูเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เห็นใจเนย์มาร์นิดหน่อยนะครับฟอร์มก็กำลังโอเคเลยแต่วันนี้เอ็มบัปเป้เหมือนติดขัดปืนฝืดนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับ เชื่อว่ายังไงเอ็มบัปเป้ก็ยังทำประตูได้อีกแน่นอนนะ ส่วนกานาเก ดานิโลก็เล่นได้ดีเลยแหละ เล่นได้ดีถือว่ารับโอเคเลย แต่ลูกที่พลาดเนี่ย มันจะเป็นจังหวะตัวประกบก็คือตอนนั้น ramos เหมือนจะประกบทางฝั่งนั้นพอดีเนาะที่เขาเปิดไปไอชิงไปทางนั้นอะอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับพลาดไปก็อย่างน้อยเราก็เอาตีกลับมาคืนได้เรา comeback กลับมาได้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมให้คะแนนแล้วกัน ผมให้คะแนนแล้วกัน ขอให้คะแนนนิดนึงนะครับ คะแนนในวันนี้ อ่า เดี๋ยวไล่ไปเลย เอาเป็นดอนนารุม่าก่อน ดอนนารุม่าผมให้ที่ หก ครับ ให้แค่ หก พอเนาะ เพราะวันนี้มีพลาด หนึ่ง ประตู แต่ว่าถามว่าพลาดน่าเกลียดไหมก็ไม่น่าเกลียดมากเท่าไหร่ เพราะมันเป็นจังหวะซ้ำนะครับ จังหวะแรกก็ดอนนารุม่าเขาเซฟแล้ว คือเขางัดขึ้นออกไปอะ งัดออกไปทาง ฝั่งเซเตียนไงเขาก็ยิงเข้ามาเลยนะครับ อ๋อ วันนี้ที่ผมไม่ได้อ่านชื่อนักเตะของเซเตียนเนี่ยคือมันอ่านยาก ผมกลัวจะอ่านผิดแล้วทุกคนจะเรียกผิดตามอะไรเงี้ยเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูคนต่อไป คนต่อไปก็คืออ่าฮาคิมี่แล้วกัน ฮาคิมี่เริ่มจากปีกขวาก่อน เอ้ยแบ็คขวาก่อน ฮาคิมี่เอาไปหกแล้วกันนะครับ ผมให้ประมาณหกเพราะว่า ไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก แต่ถามว่าดีไหมถือว่าก็ไม่แย่ครับ หกนี่ถือว่าไม่แย่นะ ส่วนมาควินยอสโอ้โหสองประตูนะครับ ทั้งลูกตีเสมอและลูก อะไรอะลูกปิดเกมอะ อืม เผลอๆได้ ผมให้ เก้าจุดห้า เลย มาควินยอสนะครับ ถือว่าโอเคถ้าว่าแกมงดีมาก มงได้แบบดีโอเคเลยแหละ เก้าจุดห้า แล้วกันครับ ส่วน ramos เนี่ย ว่าเป็นนัดแรกที่ได้ประเดิมสนามนะครับ ถามว่าแย่ไหม ก็มีส่วนในลูกแรกที่มีพลาด แต่ว่าผมว่ามองว่ามันไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆดูทั้งเกมเลยนะ จะเห็นว่า ramos ตัดบอลส่งบอลอะไรเงี้ยดีมาก ทั้งๆที่เพิ่งกลับมาจากการหายเจ็บบาดเจ็บอะไรเงี้ยนะแล้วมาลงเล่นนัดแรกเลย เอาไปเจ็ดแล้วกัน อยากให้ เจ็ดจุดห้า นะ แต่เอาไปเจ็ดแล้วกัน เพราะมีส่วนในประตูแรกเนาะ แล้วก็ควรเบอร์นาร์ด ควรเบอร์นาร์ดถือว่าเล่นโอเคเลย เล่นโอเคเลยนะครับ เอาไปเจ็ดแล้วกัน ดานิโลกับกานาเกเนี่ยผมให้เท่ากันที่เจ็ด เพราะว่าเขาก็นะ แต่ก็มีใบเหลืองนิดนึงนะครับ มาอีกคนนึงทางปีกขวาของเราก็เป็นดิมาเรียแล้วกันดิมาเรียนะครับทำประตูได้แล้วก็มีจังหวะเล่นที่ โหดีอะจังหวะเล่นดีเลยเอาไปเก้าครับ แล้วก็มาทางปีกซ้ายกันก่อนเนย์มาร์นะครับ ก็มีอาการบาดเจ็บแล้วถูกเปลี่ยนตัวเนาะก็เลยเสียดายที่ความจริงก็อยากให้คะแนนเนย์มาร์เยอะกว่านี้นะ แต่เอาไปเจ็ดแล้วกันนะครับ ก็ให้กำลังใจเนาะส่วนตรงกลางของเราก็เป็นเลโอเนลเมสซี่นะครับแหมเดี๋ยวให้คะแนนไปเดี๋ยวทุกคนก็บอกก็มึงติ่งไง ใช่กูติ่ง เอาไปเลยครับสิบนะครับสิบเต็มนะครับ วันนี้เมสซี่ เอ็ม วี พี ไปเลยสามแอสซิสต์นะครับ แล้วเอ่อแล้วก็มาทางคีเลียนเอ็มบัปเป้ของเรานะครับ เจ้าหนูดินระเบิดของเราอืมเอ็มบัปเป้วันนี้ก็มีจังหวะหลุดเดี่ยวแล้วพลาด แต่ว่าเอ็มบัปเป้เรียกใบแดงได้ เจ็ดจุดห้า อะไรกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ถ้ายิงได้ลูกนึงผมว่าให้เก้าอ่ะ แต่วันนี้เอาไป เจ็ดจุดห้า แล้วกัน ถือว่าเรียกใบแดงได้เนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ แล้วก็คืนนี้ผมจะทำ reaction นะครับ reaction เกี่ยวกับรางวัลบอลลงดอร์นะ เพราะว่าคืนนี้ งานเริ่มตีสองครับสำหรับประเทศไทยเนาะตีสองนะครับก็จะประกาศรางวัลงานเริ่มน่าจะประกาศประมาณตีสามเกือบตีสามประมาณเนี้ยแล้วก็ขอขอบคุณอีกทีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มาดูจากทางสปป.ลาวแล้วก็กัมพูชาเนาะหรือประเทศไหนที่จะเข้ามาดูผมดูดูได้หมดนะครับเดี๋ยวผมประเทศไหนที่พิมพ์ภาษาอะไรมาก็ได้ภาษาของทางบ้านคุณก็ได้เดี๋ยวผมจะสรรหาหาวิธีแปลหาวิธีแปลให้เข้าใจเองนะครับไม่ไม่ต้องกังวลว่าโอ้ยนี่มาช่องคนไทยเนี่ยเดี๋ยว มันจะอ่านไม่ออกไม่ต้องห่วงครับโลกเรามีการมีแอป Translator เยอะแยะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษผมก็อ่านได้นะครับไม่เป็นไร นะครับแล้วก็ขอบคุณจริงๆนะที่ติดตามมาตอนนี้สี่ร้อยกว่าซับแล้วอ่ะอีกนิดเดียวจะถึงพันแล้วนะครับ ผมอยากสร้าง community นะแบบว่าโพสต์ลงใน YouTube ได้ที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้นะ ก็ขอบคุณจริงๆครับทุกคนแล้วก็แล้วก็รบกวนนิดนึงนะครับคนที่ไม่ชอบคลิปผมหรืออะไรเงี้ยคุณกด dislike ไปเลยนะครับไม่ต้องมาคอมเมนต์แบบ ด่าหยาบคายอ่ะคือต่อให้คุณลบเม้นต์ไปอ่ะผมเห็นไงผมมีแอปอยู่มันแจ้งเตือนแล้วมันไม่ได้หายไปนะตอน ไอ้เม้นต์ที่คุณลบอ่ะมันหายไปแต่ในแจ้งเตือนมันเห็นอยู่ว่าคุณเม้นอะไร นะครับการเม้นคำหยาบคายใส่ผมเนี่ยมันบ่งบอกเลยนะครับว่าการเติบโตการศึกษาระดับความคิดทางปัญญาของคุณมันต่ำแค่ไหนนะครับเราคอมเมนต์กันเฮฮาสนุกสนานคุยกันแบบพี่เนาะแบบน้องแล้วกันนะกันเราไม่ต้องมาแบบว่า aggressive ใส่กันแบบไอ้เชี่ยนี่แม่งคิดอะไรของมึงเนี่ยแบบมันมีเม้นต์หนึ่งเนาะด่าผมเลยนะไอ้จุดๆๆหลายอย่างครับแล้วก็มีอยู่เม้นต์หนึ่งก็ขอบคุณนะครับเพื่อนคนนึงแล้วกันนะครับที่เขามาช่วยตอบโต้ <laughs> แต่ก็อย่าไปให้ค่าเขาครับถ้าถ้าคนไหนเข้ามาด่าผมแล้วมีคนอยากรู้สึกแบบอยากปกป้องเขาเห็นเราเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยก็ขอบคุณนะแต่แต่อย่าไปให้ค่ามันครับ คอมเมนต์แบบนี้ยิ่งเราไปให้ค่ามันมันยิ่งจะมาอีกผมขอประมาณนี้แล้วกันเนาะก็แล้วก็ขอบคุณจริงๆนะสำหรับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยขอบคุณมากครับก็วันนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ